ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Sub Box ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender เดี๋ยวไปดูเทคนิคของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับทำไมเพื่อนๆสมาชิกที่ใช้เจ้าตัว Toyota Fortuner ตัว Legender ถึงได้มอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ตัวนี้เป็นลำโพง ซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota ตัว Legender ซึ่งมีไซส์ขนาด หก นิ้ว นะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะมีพลาสติกตัวสีชมพูชมพูนะครับปิดนะครับ นะครับของช่องประตูต่างๆ จะสังเกตนะครับตัวโครงสร้างของตัวบอดี้รถ ในส่วนประตูครับจะมีช่องเล็กช่องน้อยพวกนี้นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการเรียกว่าค่า leak ก็คือการรั่วไหล เพราะฉะนั้นในการแก้ไขเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น damp เราติดตั้งแผ่น damp เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement พร้อมกับทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Toyota ตัว Legender โดยเฉพาะ ดูงานออกแบบเจ้าตัว spacer ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราทำการออกแบบให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเพื่อให้ได้มิติ และวิธีเสียงที่สมจริง นะครับและดูงาน damp นะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมครับ ที่เป็นตารางบล็อกนะครับเพื่อมาทำโครงสร้างตัวนี้ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับในส่วนประตูชุดที่สองนะครับในในกรณีที่เพื่อนสมาชิกไม่อยากจะเจาะเจ้าตัว tweeter นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงเสียงแหลมหรือตัว tweeter ครับมีการนำแผ่นอะคริลิกมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมายึดโครงสร้างของตัว tweeter นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบ นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับ นี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับเราติดตั้งตำแหน่งนะครับอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับส่วนตัวเบาะก็ยังสไลด์อะไรได้เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวล นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box แล้วเรามาดูขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างในตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเวลายึดจะแข็งแรงแน่นหนานะครับรถเป็นการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยไม่เกิดการสั่นคลอนนะครับใช้ฟิวส์นะครับเกรดพรีเมียมนะครับเห็นไหมมาทำการติดตั้งเข้าไปก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมีส่วนสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Toyota Fortuner ตัว Legender โดยเฉพาะพร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังเห็นขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับซึ่งเราได้ทำการออกแบบติดตั้งที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังครับการทำงานของตัว sub box นะครับความถี่นะครับต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับการถ่ายทอดอะไรของชิ้นตีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องได้โปร่งใสกังวานนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Toyota Fortuner ตัว Legender ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-End นะครับได้เทคนิคการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เข้าใจโครงสร้างรถเจ้าตัว Fortuner ตัว Legender โดยเฉพาะนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ